สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำ3อันดับสกุชชี่ที่ชอบ เราก็จะมีแขกรับเชิญจากช่องปาดแก้วชัยวันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมา
สวัสดีค่ะ
ทำอันดับที่3มาเลย อันดับที่3ก็จะเป็น
สกุชชี่จากร้านชวาค่ะ
นี่นะ เอาออกก่อน ดูนะคะตำหนิ ถุงหอมไอติม มันก็สโลอยู่พอนิดนึง เดี๋ยวไปดูอันดับที่2กันเลยนี่นะคะอันดับที่2ก็จะได้อันดับที่1แต่อันนี้มันเป็นของแท้ค่ะ
นี่อันนี้ก็จะเป็นหน้ายิ้มนะคะ
ค่ะแพ็กเกจน่ารัก จากร้านทุกอย่าง20นะ
นี่มีพวงกุญแจให้ด้วย
กลิ่นหอมขนมปังเดี๋ยวให้ดูตำหนิ
กลิ่นหอมเหมือนกลิ่นวานิลามากเลยค่ะ
นะคะเราบีบคนเดียว ตำหนิมากเราไปดูอันดับที่1กันเลย ของแท้เลย
โอ้โหอันนี้ก็จะแข็งนิดนึงนะคะ
แต่มันเป็นของแท้นะคะ
มา นี่เนื้อก็จะเป็นอย่างนี้น่ายิ้ม อันนี้เป็นสกุชชี่แพ็กเกจทำเองนะคะ นี่ก็หน้าตาน่ารักมาก แพ็กเกจอันนี้เราแกะมาแล้วมันก็เลยหน้าตาน่าเกลียดนิดนึง
เราว่าจะขายแต่ไม่ขายนะ บ๊ายบาย
นี่ ลำดับ3ทบทวนกันใหม่
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามข้างล่างนะคะ บ๊ายบาย